ต่อขอสวิงนะครับ มียี่สิบ อย่าให้ดูคันอยู่เลย ก็เป็นคันซีเทเลียนนะครับ พี อี หนึ่งจุดห้า นะครับนี่ฮะเจ้าซีเทเลียน พี อี หนึ่งจุดห้า นะครับ กับรอกโอโมโต้นะครับสาย พี อี ห้า เลยนะครับสาย พี อี ห้า นี่ครับปลาน่าจะมีไซส์ยี่สิบนะครับตัวนี้ น่าจะได้คันเหนียวมากนะครับดูฮะเหนียวมากครับแล้วก็ที่สำคัญเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับฟังไม่ผิดนะครับเก้าร้อย เก้าร้อยเก้าสิบบาทครับเก้าร้อยเก้าสิบนะครับ ไม่มีเก้าเก้านะครับเก้าร้อยเก้าสิบนะครับ นี่ครับเอาเลย ใหญ่ครับปลาใหญ่มาก ครับก็เล่นเอาอาจารย์นงเราเหนื่อยไปเลยนะครับต้อง โดนไซนี้ครับที่นี่ที่ต้องทุ่นลอยนะครับบ่อพัทยาฟิชชิ่งนะครับตอนนี้บ่อพัทยาฟิชชิ่ง เนี่ยบ่อพัทยาฟิชชิ่งตกปลากันท่ามกลางสายฝนนะครับ กิจกรรมของพวกเราไลฟ์สไตล์นะครับ หัวเข้าต้องหัวเข้าอยู่แล้ว มันยังไม่ยอม หมดแล้วหมดแล้วคน หมดแล้ว หมดคนหมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซ้อมมือไว้ เดี๋ยวให้ ก็ปลาค่อนข้างจะแรงดีนะครับน้ำใหม่ด้วยบ่อก็น้ำลึกสองเมตรสองสามสามเมตร นะครับเนี่ย เนี่ยแรงดีจริงๆนะครับปลา
แม่งวนกลมๆเลย
วน กำลังดีครับปลาที่นี่ไม่ค่อยโดนไม่ค่อยไม่ค่อยมีใครมาตกด้วยนะครับ ไม่ค่อยมีใครมาตกด้วยนะครับใครอยากตกเล่นๆนะครับตกสนุกสนุก
เอาแม่งเลย
เออโอเคสวย